สนับสนุนโดยแชมป์สปิริต True Spirit คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live ค่ะ เจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนในทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศนะคะ อัปเดตตลาดกันส่งท้ายวันศุกร์สักนิดนึงนะคะ กรอบของการเคลื่อนไหวเซ็ตในช่วงนี้ยังไม่ได้มีทิศทางที่หวือหวาในการกลับตัวขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปติดตามได้ในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ ส่งท้ายสุดสัปดาห์วันนี้ตลาดหุ้นไทยย่อลงมาเล็กน้อยนะคะ ติดลบมาประมาณ ห้า จุดค่ะ โดยดัชนีในช่วงภาคเช้ามาส่งตัวที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่จุดแปดหนึ่ง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายเกือบๆ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนทาง เอ็ม เอ ไอ เองก็ปรับตัวติดลบลงมา หนึ่งจุดเก้าห้า จุด ด้วยดัชนีส่งตัวที่ระดับ สามร้อยยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ จุดมูลค่าการซื้อขาย เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะคะ ไปดูที่ ห้า อันดับหลักทรัพย์กันค่ะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ยังคงปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ด บาทแล้วนะคะ ย่อตัวลงมา สาม บาท ไม่รู้ว่าจะหลุด สองร้อย ไหมนะคะ ตามติดมาด้วย ซี ซี อี ที เก็งกำไรกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ปรับตัวบวกขึ้นมา สามสิบ สตางค์นะคะ กราฟย่อตัวลงไป เล็กน้อยนะคะ สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์หลังจากที่ประกาศงบนะคะ ส่วน Advance ย่อ สอง บาทและ Delta นะคะ ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะคะ ก็คือประมาณ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ส่งตัวที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะคะ ส่วนในช่วงของฤดูการทยอยประกาศผลประกอบการแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็มีแรงขายทำกำไรกันออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าในแง่ของการเลือกหุ้นที่น่าจะมีโอกาสไปต่อได้หลังจากนี้จากผลประกอบการที่ดูดี และถ้าสแกนในส่วนของกราฟเทคนิคด้วยนะคะ จะมีกลุ่มไหนตัวไหนดูน่าสนใจบ้างนะคะ แล้วก็การที่ตลาดหุ้นไทยย่อตัวลงมาณขณะนี้จะเป็นจุดที่สามารถตั้งรับหุ้นได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ติดตามได้ในช่วง Wealth Talk ค่ะ ร่วมพูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของคุณอ้วนณัฐพลคำถาเครือนะคะ ท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าค่ะ คุณอ้วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณหมวยและนักลงทุนครับ
ค่ะ ลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตลาดหุ้นไทยนะคะ แต่ว่ามองในช่วงนี้อีกประมาณสักเดือนครึ่งเนี่ยตลาดยังพอมีอัพไซด์ถ้าจะมีโอกาสกลับตัวได้ไหมคะ แล้วตอนนี้แนวรับด้านล่างนะคะ ใกล้จะสะเด็ดน้ำหรือยังคะหยวนต้ามองยังไงบ้างคะ
ครับ แนวรับเนี่ยที่เราประเมินไว้ก็จะอยู่ในกรอบบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ แนวรับที่ อาจจะไม่ถึงกับแข็งแกร่งมากนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะพอรับอยู่นะครับ คือในทางเทคนิคก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าเราดูจากเรื่องผลประกอบการด้วยนะครับ ที่ประกาศออกมาเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ โดยภาพรวมเนี่ยแย่กว่าที่ตลาดคาดนะครับ เอ่อ แย่กว่าที่เราคาดไว้เนี่ย เราคาดกำไรโดยรวมเนี่ยประมาณสัก สองแสนสามหมื่นพัน ล้านนะครับออกมาจริงๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่จบนะครับ
ค่ะ
ก็รวมกันตัวเลขกันอยู่เนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก แสนแปด นะครับ ก็ต่ำกว่าคาด เอ่อ ราวๆสัก สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี เอส ตลาดเนี่ยจาก เอ่อ ช่วง earning season นะครับ ก็คือตอนที่เซ็ตไปขึ้นทดสอบบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ย ต้น earning season ตรงนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
เก้าสิบ บาทต่อหุ้น นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยลงมาเหลือ เอ่อ แปดสิบหก บาทต่อหุ้น ก็ถูกดาวเกรดกันลงมาประมาณสัก สามบาทห้าสิบ นะครับ สามบาทห้าสิบ
ค่ะ
สตางค์ต่อหุ้นเนี่ย คิดเป็นผลกระทบต่อดัชนีเนี่ยก็คือประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบ จุดได้นะครับ ถ้าเกิดดูเลขกลมๆ
ค่ะ
เพราะว่า เอ่อ หนึ่งบาทที่ถูกปรับลงมาเนี่ย มันก็คือคูณ พี อี เข้าไป สิบหก เท่า มันก็คือ สิบหก จุด สาม บาทก็ สี่สิบแปด จุดแล้วนะครับ อันนี้ สามบาทห้าสิบ นะ ก็ตกอยู่ประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบห้า จุดราวๆนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าทดจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้า ลงมา ห้าสิบห้า จุด แนวรับมันก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุด ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับ เรื่องของ
ค่ะ
earning season ยังไม่ได้รวม เอ่อ เรื่องอื่นเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะสะเด็ดน้ำนะครับ เอ่อ ตอบคำถามย้อนกลับไปที่คุณหมวยถามว่าแล้วมันจะมีปัจจัยอะไรที่จะหนุนให้ตัวของ เซ็ต Index เนี่ยขยับขึ้นไปได้อีกไหมนะครับ เอ่อ สัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่ามีสองเรื่องก่อน ก็คือวันจันทร์เนี่ยมี
ค่ะ
จี ดี พี ไตรมาสสาม
ค่ะ
นะครับ เอ่อ ไตรมาสสองเราจบที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าไตรมาสสามเนี่ยเราทำได้แบบ เอ่อ อยู่ในกรอบแบบ สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ยิ่งใกล้ๆสามเนี่ยยิ่งดี นะครับ ตรงนี้ก็จะหนุนแบบพวก domestic play เนี่ยให้กลับมาคึกคักได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ทำให้เห็นภาพว่าเศรษฐกิจค่อยๆดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนก็ควรจะค่อยๆดีขึ้นแม้ว่าไตรมาสสามมันจะแย่แต่ว่าคนเข้าใจได้อะนะครับว่ามันเป็นผลจากสต็อก
ค่ะ
สต็อก loss เยอะกลุ่มพลังงานนะครับขาดทุนสต็อกเยอะ แล้วก็เอ่อขาดทุนค่าเงินเยอะนะครับ เวันถัดไปวันอังคารก็จะมีการประชุมของรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจ นะครับอันนี้เป็นครั้งแรกของรัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาโดยเฉพาะไทม์ไลน์ในการแจกเงินเฟสสองเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่หนุน
อืม
domestic play ได้ต่อเนื่องเช่นเดียวกัน นะครับหนุนบรรยากาศการลงทุนดีขึ้นนะครับอันนี้อาจจะเป็นภาพที่เราพอคาดหวังได้แต่ว่าอาจจะไปสะดุดนิดนึงคือวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญท่านจะพิจารณาแล้วว่าจะรับหรือไม่รับนะครับที่คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ยไปร้องทั้งคุณทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทยอันนั้นอาจจะสะดุดนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากให้มองเรื่องของโฟลว์ครับว่า ผมยังเชื่อว่าวายุภักษ์เนี่ยน่าจะยังเหลือหน้าตักอีกประมาณสัก สามถึงสี่ หมื่นล้าน
ค่ะ
นะครับเราคำนวณแล้วน่าจะซื้อไปแล้วประมาณสักเกือบ ห้าหมื่น ล้าน นะครับก็ถ้าเกิดเหลืออีก สามถึงสี่ หมื่นล้านเนี่ยก็ น่าจะเพียงพอในการซื้อสักสองเดือนข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีตัวของไทย อี เอส จี นะผมคิดว่าปีนี้น่าจะเข้ามาประมาณสักหมื่นล้านในเดือนธันวาอันนี้จะเป็นปัจจัยที่
อ่า ค่ะ ค่ะ
น่าจะทำให้เซ็ตเนี่ย ม้วนตัวกลับขึ้นไปได้แต่ว่าอาจจะไปได้ไม่ไกลมากครับเพราะว่า upside ข้างบนเราก็มองในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยคือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดข้างล่างเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามองยาวไปหน่อยเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณตรงนี้ก็ถือว่าโอเคทยอยซื้อได้นะครับแต่ว่าเน้น domestic play ไว้ก่อนเพราะว่า เอ่อ global play เนี่ยผมคิดว่ายังผันผวนกับการตีความนโยบายของคุณทรัมป์ครับที่ยังไม่ชัดเจนนะตอนนี้ครับ
ค่ะ ไทย อี เอส จี เองก็น่าจะพอหนุนในช่วงปลายปีนี้ได้อีกสักเปราะหนึ่งนะคะ ทีนี้การเลือกหุ้นจากแง่ของการสแกนผลประกอบการนะคะ แล้วก็นโยบายไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐที่อาจจะออกมาในช่วงก๊อกสุดท้าย เรื่องของกองทุนที่จะหนุนตลาดในช่วงปลายปีด้วยนะคะ เราจะต้องโฟกัสไปที่หุ้นไซส์ใหญ่เป็นหลักไหมคะในช่วงนี้
ครับต้องบอกว่าหุ้นช่วงนี้ขึ้นกระจุกตัวมากนะครับก็ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ก็ขึ้นแบบแค่เดลต้ากับแคลคอมนะครับนอกนั้นเนี่ยปรับตัวลงหมดเลย นะครับจะเห็นได้ว่าแม้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะเขาก็ เลือกขึ้นนะครับ ผลประกอบการโอเคด้วยใช่นะครับแต่ว่า เหมือนคนไปเล่นธีมอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นไต้หวันละ นะครับเพราะว่าอย่างแคลคอมเนี่ยก็
ค่ะ
พอ Market Cap แตะแสนล้านเนี่ยก็มีลุ้นนะครับที่พอเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ Small Cap ปรับดัชนีวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยอาจจะถึงขั้นว่ารอบถัดไปเนี่ยเข้า เซ็ต ห้าสิบ หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
พูดพูดกันอยู่นะครับก็เลยทำให้ outperform นะครับแต่ผมคิดว่า หุ้นถ้าเกิดว่ามันกระจุกอยู่ไม่กี่ตัวเนี่ยนะครับเราก็คงจะต้องเลือกมากขึ้นนะครับสิ่งที่เราเลือกก็คือว่าหนึ่งได้ประโยชน์จาก นโยบายรัฐนะครับผมคิดว่าอันนี้ค่อนข้างชัดนะอันที่สองคือได้รับผลกระทบจาก ปัจจัยภายนอกจำกัดนะครับอันที่สามก็คือว่า แรงหนุนจากตัวของกองทุนนะครับวายุภักษ์แล้วก็ตัวของไทย อี เอส จี ด้วย นะครับแล้วก็อันที่สี่แน่นอนนะครับว่าผลประกอบการไตรมาสสี่ต้องออกมาสวยนะครับไม่งั้นหุ้นขึ้นไปก็จะแป๊กอีกนะครับก็จะมีกลุ่มค้าปลีกครับเราชอบตัวของ ซี พี โอ นะครับแล้วก็ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ ซี พี โอ นะครับ ซี พี เอ็กซ์ นะครับ นะครับ อันนี้ระยะสั้นสัปดาห์หน้าลุ้นมาตรการภาครัฐนะครับไตรมาสสี่งบสวยเป็น high season นะครับแล้วก็อย่าง ซี พี Extra เนี่ย มีปัจจัยเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
การขายสินทรัพย์เข้ากองด้วยนะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะมีความชัดเจนเนี่ยในช่วงต้นปีหน้า นะครับกลุ่มการแพทย์ก็เป็นอีกกลุ่มนึงที่ผมคิดว่า น่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ในไตรมาสสี่นะครับเดี๋ยวต้นเดือนธันวาจะมีความชัดเจนแล้วครับเกี่ยวกับการปรับค่าหัวประกันสังคมนะที่โรงพยาบาลเอกชนเรียกร้องหัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยนะครับวันที่สามธันวาจะเป็นวันสุดท้ายที่เคาะตัวเลขตรงนั้นก็อาจจะเห็น
ค่ะ
buy on fact กลับเข้ามานะครับในตัวของ บี ซี เอส รวมถึงตัวของ บี ดี เอ็ม เอส ด้วยนะครับ
ค่ะ
กลุ่ม Finance นะครับกลุ่ม Finance เนี่ยผมก็คิดว่า เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้แรงหนุนจากมาตรการของภาครัฐนะครับก็จะมีตัวของติดล้อแล้วก็ตัวของสวัสด์นะฮะที่เป็นตัวนำของกลุ่ม นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มสื่อสารครับที่เรามั่นใจว่างบไตรมาสสี่อย่างดีต่อเนื่องเนี่ยนะครับอยากให้มองไปที่ตัวของไทยคมนะเพราะว่าตัวอื่นๆขึ้นไปแล้วนะครับไทยคมก็ถ้าเกิดได้ไลเซนส์ในอินเดียเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะทำให้หุ้นเนี่ยคึกคักในช่วงที่เหลือของปีได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนในธีมของไทย อี เอส จี ล่ะคะ เรายังพอเลือกหุ้นที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากการเข้าซื้อของกองทุนได้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าดูในแง่ของหุ้นเนี่ย คงจะโฟกัสไปที่เรตติ้งสูงๆเป็นหลักนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่พ้นตัวของ ซี พี โอ นะครับ
อืม
ซี พี Extra นะครับแล้วก็อาจจะรวมถึงกลุ่มธนาคารด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ
ตัวของกลุ่มธนาคารเนี่ยในตะกร้าไทย อี เอส จี เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มสื่อสารอย่าง Advance นะครับแล้วก็ตัวไทยคมที่
ค่ะ
พูดไปถึงพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้เรตติ้ง สาม เอ เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้นชุดคล้ายๆกันครับที่
ค่ะ
Domestic Play ที่ที่กล่าวไปข้างต้นนะคุณหมวยครับ
ค่ะ คือกลุ่มก็จะไม่หนีจากกันเท่าไหร่นะ ถึงแม้จะมีปัจจัยบวกแตกต่างกัน แต่พอมาจัดแรงของหุ้นแล้วเนี่ย บางทีปัจจัยบวกจะทับซ้อนกันอยู่ในหุ้นเหล่านั้น ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายของการเข้าหน้าลงทุนในช่วงปลายปีนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนปัจจัยเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะ หรือว่าปลายเดือนนี้ยังมีเรื่องไหนที่นักลงทุนต้องกังวลใจอีกไหมคะ
ก็ในประเทศอาจจะมีเรื่องการเมืองนิดหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่า ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญท่านรับพิจารณาเนี่ยอันนี้ก็จริงๆไม่ได้เป็นสิ่งที่ น่ากังวลนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นทุกรัฐบาลอยู่แล้วนะครับก็คือต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญท่านก็จะรับไปก่อนแต่ว่าผลการพิจารณาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยอันนั้นไปว่ากันอีกที
อืม
สามถึงหก เดือนข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เซ็ตแตะเบรกบ้างนะครับในช่วงปลายสัปดาห์ถัดไปนะแต่ว่าปลายสัปดาห์ถัดไปเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดแตะเบรกมาก็มองเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อเราคาดว่าผลประกอบการโดยรวมเนี่ยไตรมาสสี่จะกลับมาเร่งตัวกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องติดตามต่อเนื่องเนี่ยก็คือเอ่อเรื่องของฟันโฟนะครับซึ่งตอนนี้ต่างชาติขายไปเยอะมีเหตุผลเดียวเลยก็คือว่าดอลลาร์แข็ง
ค่ะ
bond yield ขึ้นนะครับจากตั้งแต่คุณทรัมป์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมอนิเตอร์ถ้าเกิดว่า
ค่ะ อืม
ดอลลาร์แข็ง bond yield ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ เอ่อ flow เขายังไหลออกไม่หยุดนะครับ ตรงนั้นเราก็ต้องมีการปรับพอร์ตออกไปก่อนนะ
ค่ะ
หุ้นไหนที่ต่างชาติซื้อถือกันเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันผงกหัวลงมา อันนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสการฟื้นตัวสำหรับบ้านเราก็คงจะต้องจับจังหวะตรงนี้ครับ มันยังมีความผันผวนจนกว่าคุณทรัมป์จะรับตำแหน่งนู่นเลยครับ ต้นปีหน้าเลยครับ
ค่ะนี่ค่ะมุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณณัฐพลคำถาเครือนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะมุมมองภาพรวมนะคะใกล้จะสะเด็ดน้ำแล้วสำหรับการพักฐานของตลาดหุ้นไทยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกลบบวกลบนะคะตีเป็นตัวเลขกลมๆประมาณนี้นะคะก็คาดหวังนะคะว่าน่าจะมีปัจจัยเร่งในช่วงปลายปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนไทย อี เอส จี ที่อาจจะมีเงินเหลืออีกสักเปราะหนึ่งในการเข้าซื้อหุ้นนะคะแล้วก็จับตารอดูการประชุมนะคะของคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในช่วงรอบสัปดาห์หน้าจะมีการเคาะนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจก๊อกสุดท้ายมาหรือไม่ซึ่งถ้าเกิดเคาะออกมาแน่นอนนะคะว่าจะเป็นบรรยากาศของการเก็งกำไรขานรับปัจจัยบวกที่มาจากข่าวการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งจะหนุนนำทำให้ภาพรวมการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปในช่วงสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะคะรวมไปถึงมาตรการอื่นๆเช่นเรื่องของทิศทาง fund flow ผลประกอบการน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวรวมไปถึงการประกาศตัวเลข จี ดี พี ที่น่าจะหนุนนำให้ตลาดและเศรษฐกิจหุ้นไทยในช่วงนี้คึกคักกลับขึ้นมาได้นั่นเองค่ะยังคงมีมุมมองเชิงบวกกับตลาดหุ้นไทยแล้วก็หุ้นรายตัวโดยโฟกัสไปที่การอุปโภคบริโภคภายในประเทศเป็นหลักนะคะที่ทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าแนะนำในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวคราวในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนและเศรษฐกิจของไทยกันบ้างนะคะติดตามได้ในช่วงของ Wealth Update ค่ะ คริปโตเคอเรนซีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหลายเหรียญนะคะเหรียญที่เป็นพระเอกที่สุดก็คือ Bitcoin นั่นเองค่ะนะคะและจริงๆแล้ว Bitcoin นั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะถึงแม้ระหว่างทางจะมีการพักฐานบ้างนะคะแต่ว่าในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะจากนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะซึ่งชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเขามีนโยบายในการเป็นมิตรกับคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นและจะมีนโยบายในการสนับสนุนการใช้บิตคอยน์ด้วยนะคะส่งผลทำให้บิตคอยน์ทำจุดสูงสุดใหม่นะคะทะยานปรับขึ้นมานะคะในตลาดโลกราคาบิตคอยน์นะคะทะยานขึ้นมาประมาณ เก้าหมื่น เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งเหรียญบิตคอยน์ส่วนถ้าตีเป็นเงินบาทบ้านเราเนี่ยทะลุสามล้านบาทไปแล้วนะคะส่งผลทำให้ภาพรวมนะคะของตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยรวมนั้นมี Market Cap ที่ใหญ่และเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะจนตอนนี้นะคะตัวเลขทะลุมาที่ระดับสามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะนี่คือตัวเลขของมูลค่าตลาดคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ทันทีที่คว้าตำแหน่งปุ๊บเนี่ยก่อให้เกิดความเชื่อมั่นนะคะว่าการกำกับดูแลของสหรัฐจะเป็นมิตรต่ออุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นค่ะและทำให้เหรียญคริปโตนั้นวิ่งพุ่งขึ้นกันนะคะในช่วงที่รับตำแหน่งนะคะส่งผลทำให้บิตคอยน์ทำจุดสูงสุดใหม่ค่ะมีข้อมูลออกมานะคะว่ามูลค่าตลาดรวมของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้แตะระดับที่ราวๆประมาณสามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อครั้งที่มีมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจในยุคโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งตอนนั้นก่อให้เกิดการลงทุนเพื่อเก็งกำไรนะคะนอกเหนือจากนี้ถ้าไปดูการปริมาณการซื้อขายของคริปโตเคอเรนซีกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ซบเซาเบาบางไปนะคะในขณะที่เหรียญที่เป็นพระเอกที่สุดยกให้บิตคอยน์ค่ะพุ่งทำจุดสูงสุดไปที่ระดับ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์นะคะซึ่งเบื้องต้นเองนะคะก็ไปไล่เรียงดูผลตอบแทนกันจริงๆจะเห็นได้ว่าตัวของเหรียญบิตคอยน์ในปีนี้เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะคะแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในแง่ของผลตอบแทนนั้นถึงประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนับตั้งแต่ช่วงของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจนถึงในช่วงนี้นะคะส่วนเหรียญอื่นๆก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีกระทิงของคริปโตเคอเรนซีนะคะและยังมีการคาดการณ์จากบรรดานักวิเคราะห์นักลงทุนรายใหญ่ในระดับโลกนะคะที่ยังคงมีมุมมองเชิงบวกกับตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะต่อเนื่องไปในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยก็ต้องจับตากันอย่างไม่กระพริบเลยทีเดียวค่ะ วันนี้วันลอยกระทงนะคะมาดูบรรยากาศการคาดการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจไทยที่จะฟื้นตัวและมีเม็ดเงินสะพัดนะคะทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดการณ์นะคะว่าเทศกาลลอยกระทงในปีนี้น่าจะมีเม็ดเงินสะพัดทั่วประเทศสูงถึงระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านของดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีนะคะมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะและท่านก็เป็นประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยนะคะก็เปิดเผยถึงผลสำรวจการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคในช่วงลอยกระทงค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะคะ บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละห้าสิบสาม มีการวางแผนนะคะว่าลอยกระทงเนี่ยจะไปจับจ่ายใช้สอยจะไปเที่ยวจะไปลอยกระทงจะไปทานอาหารนะคะจะไปเที่ยวชมสถานที่จัดงานซื้อของทำบุญทำการจัดเลี้ยงนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจจะเริ่มดีไหมนะเพราะไปดูตัวเลขของการสะท้อนมาจากมุมมองของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเขาบอกว่า เฉลี่ยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไปเที่ยวมากกว่าปีที่แล้วนะคะแล้วก็บรรยากาศการลอยกระทงในปีหกเจ็ดนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะคึกคักนะคะคล้ายๆกันกับปีที่ผ่านมาค่ะนะคะแต่ว่าปีนี้นี่มีความแตกต่างนะคะเนื่องจากว่าเรามีมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่เริ่มมีผลนะคะมีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นสถานที่จัดงานหลายสถานที่เนี่ยกลับมาจัดงานคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีทั้งนโยบายการกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยเฉพาะไปที่โซนภาคเหนือนะคะแล้วก็มีนโยบายของการแจกเงินในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ สำหรับการให้เงินกับกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็ส่งผลทำให้มีเม็ดเงินคาดว่าน่าจะสะพัดจากการจับจ่ายใช้สอยค่ะโดยคาดการณ์ว่ามูลค่าการใช้จ่ายหรือว่าเม็ดเงินสะพัดในช่วงลอยกระทงปีนี้จะขยายตัวเพิ่มขึ้น จากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาราวๆสักประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะคิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายสูงถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ พอไปถามประชาชนนะคะถึงมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะรวมไปถึงบัตรผู้มีผู้ที่มีบัตรพิการด้วยนะคะก็ได้เงินเข้ากระเป๋ากันไปแล้วนะคะท่านละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะก็เชื่อว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางได้ดีนะคะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศได้นะคะซึ่งก็คาดหวังนะคะว่ารัฐบาลจะมีการออกมาตรการอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจของไทยนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆฟื้นตัวตั้งแต่ปีนี้ยาวไปค่ะจนถึงปีหน้าและคาดว่าจะเห็นการเปล่งบานนะคะของการใช้จ่ายเงินและมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีผลทางตัวเลขทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยยะสำคัญเนี่ยไม่เกินช่วงครึ่งปีหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราวๆประมาณไตรมาสที่สองค่ะบรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะคะทุกท่าน ไปลอยกระทงกันที่ไหนนะคะก็ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางแล้วก็อุบัติเหตุด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะอย่าลืมค่ะเกาะติดข่าวสารเศรษฐกิจและการลงทุนได้ที่ TNN Wealth ของเรานะคะท่านสามารถ follow ได้ทั้ง Facebook นะคะ รวมไปถึง TikTok ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามเรานะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ YouTube TNN Originals นะคะมีรายการด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่หลากหลายนะคะเติมสมองให้กับทุกท่านเป็นประจำทุกวันค่ะสำหรับวันนี้ธนวันประโชติและทีมงานสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยแชมป์สปิริต True Spirit คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์